อ่ะ ทีนี้ไปที่สเปอร์
ครับ ไปสเปอร์กันบ้างนะครับสเปอร์นี่เป็นเป็นข่าวกับนักเตะหลายคนนะครับแต่ว่าที่ใกล้ที่จะปิดดีลแล้วน่าจะแต่น่าจะน่าจะคุยกันลงตัวแล้วล่ะเป็นกองหลังทีมชาติญี่ปุ่น
ไก่เลยทอง อืม โอ้โห มีเกาหลีและมีญี่ปุ่นนะฮะ
วัยยี่สิบปี ใช่
เจาะตลาดเอเชียเลย
ย้ายจากเจลีกโดยตรงเลยนะครับ
เหรอครับ
ใช่ครับอ่านี่ครับ
นักเตะจากเจลีกเลยฮะ
ฟุตบอลลอนดอนครับรายงานว่าสเปอร์ครับเตรียมเซ็นสัญญาคว้าตัวโคตะทาคาอิครับกองหลังชาวญี่ปุ่นวัยยี่สิบปีนะครับ
ครับ อืม
มาเสริมทัพด้วยค่าตัวห้าล้านปอนด์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งในทีมยุคใหม่
อืม
ภายใต้การคุมทัพของโทมัสแฟรงค์นะครับ
ครับ
ทาคาอิเนี่ยได้รับการเสนอจากโยฮันลันเก้ผู้อำนวยการเทคนิคเพราะมองว่านักเตะรายนี้เนี่ยมีศักยภาพที่จะกลายเป็นผู้เล่นตัวจริงในอนาคตนะครับ
โอ้โหหม่งเข้า
โอ้ฟอนตาเล่นะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ใช้กลยุทธ์ซื้อนักเตะโดยเน้นคว้าดาวรุ่งราคาถูกมาร่วมทีมนะครับอย่าง
อืม
ฤดูกาลก่อนก็มีอาชีเกรมีลูคัสเบิร์กวาลอ่าฤดูกาลนี้ก็มา
ปั้นต่อ
ใช่มาปั้นต่อนะครับถ้าได้ก็ได้เลยไม่ได้ก็นั่งเลย
อืม
แต่คิดว่าน่าจะมีศักยภาพพอนะครับคนนี้เนี่ย ชนาธิปเคยบอกเอาไว้ครับ
ครับ
ว่ารอดูเลยนะครับว่าตอนที่ชนาธิปย้ายไปฟอนตาเล่ใหม่ๆบอกว่าหลังจากซ้อมด้วยกันเนี่ยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวไปยุโรปแน่นอน
ครับ อืมโหกำลังจะไปท็อตแนมเลย
ตอนนั้นน่าจะสักสองปีสามปีก่อนนู่นมั้ง
ครับ
อืมนะครับ สำหรับทาคาอินะครับเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับในศึกเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับสองประตูจากการลงเล่น สิบเก้า นัดนะครับโดยสโปนิชิซ็อกเกอร์นะครับระบุว่าค่าตัวของทาคาอิวัย
อืม
ยี่สิบ ปีเนี่ยห้าล้านปอนด์เนี่ยนะครับเป็นค่าตัวที่แพงที่สุดอของนักเตะเจลีกที่ย้ายออกไปเล่นในลีกต่างประเทศ
ครับ
อ่านะครับต้องแยกกันนะครับก็คือนักเตะที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศแล้วแล้วย้ายจากลีกต่างประเทศไปลีกต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่ไม่ไม่ใช่นะครับอันนี้คือย้ายโดยตรงเลย
อืม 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 ครับ โอ้โห
ไปเลยห้าล้านปอนด์ครับกองหลังวัยยี่สิบปี
ก็ ดูทรง
ข้ามมาเล่นพรีเมียร์ลีกเลย
แบบนี้แล้วเนี่ย ไปเอเชียคือเจาะตลาดเต็มที่เลยนะ มีเกาหลี มีญี่ปุ่น
อ่า แต่เกาหลีไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าดิ ซีซั่นใหม่
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ห้าสิบห้าสิบ
อ่า
มาก ๆ เลยโซนฮูมินเนี่ย
ใช่เพราะว่ามันมีข่าวเชื่อมกับคนนี้แหละครับเดอะมิเรอร์ครับรายงานว่าไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ
ครับ
เตรียมที่จะทุ่มเงินถึงหกสิบแปดล้านปอนด์ครับ อันนี้พอพอบอกจำนวนเงินเนี่ยเริ่มไม่เชื่อแล้วตอนแรกก็เออมีข่าวนะโอเคนะครับ จ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับเอเบเรเซ่เอเซ่ครับเอเบเรซี่เอเซ่นะครับแนวรุกตัวเก่งของคริสตัลพาเลสนะครับ โทมัสแฟรงค์อยากได้ครับเพราะว่าเอเซ่เองก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับสนใจไบรอันเอมเบอร์โมก็น่าจะ
ราคาพอๆกัน
เลิกไปแล้วราคาพอๆกันนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ยังมีอองตวนเซเมนโยนะครับของบอร์นมัธแต่ก็คือเป็นข่าวเฉยๆ
อืม อืม
ยังไม่มีการ รายงานว่าได้มีการพิจารณาอย่างจริงจังมีการยื่นข้อเสนออะไรนะครับอันนี้เป็นข่าวเฉยๆนะครับ
อืม
เอเซ่วัย ยี่สิบหก ปีกลายเป็นเป้าหมายหลักครับพาคริสตัลพาเลสคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับแล้วก็ มีรายงานด้วยว่า เอาเขาเซ็นกับมาติสเตลแล้วเหรอสเปอร์
อือฮึ
อ๋อเซ็นกับมาติสเตลไปแล้วนะครับก็น่าจะเสริมแนวรุก
ครับ
เยอะพอสมควรครับสำหรับท็อตแนมสเปอร์นะครับซึ่ง การเสริมทัพเนี่ยถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับคนที่ไปก็อาจจะเป็นกัปตันทีมของเขาครับก็คือซงฮึงมิน
อืม เหมือนเอาโทมัสแฟรงค์มาเพื่อสร้างทีมใหม่เลยเนาะ
อืม สร้างทีมใหม่สร้างทีมใหม่จะว่าไปซงฮึงมิน
อืม
ก็สามสิบสามแล้วอะ
คนในเกาหลีใต้เขามองกันยังไงบ้างเนี่ย เรื่องโซนฮงมินเนี่ย
ไม่ได้คุยกับ
ประเด็นนี้ใช่ไหม
คนในวงการฟุตบอลนะ
อ๋อครับ
แต่ถ้าถามว่าอันดับหนึ่งแบบแตะต้องไม่ได้เลยก็คือซงฮึงมินนี่แหละครับไปถามมาเลยครับ
อืม เก่งจริงๆอะนะ
ผมอยากรู้ครับใช่ว่าว่าในในระดับแบบ ซงฮึงมินนี่คือคือเขาจะ
อืม
ในระดับไหน
อืม
บอกว่าอันดับหนึ่งครับแตะต้องไม่ได้
อืม